เคสนี้วัวเลยกำหนดคลอดนะครับ แล้วก็มีภาวะของมดลูกทะลักนะครับ เกษตรกรอยากให้เฮาเข้ามาเบิ่งให้นะครับ แต่ว่าต้องเดินเข้าไปนะ เพราะว่าทางมันแคบนะครับ รถเข้าบ่ได้ เดี๋ยวเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันนะครับ เห่าหยังน้อ เห่าคืนเด้ อึบ เดี๋ยวนี้มันออกบ่พี่ หรือยุบเข้าแล้วครับ
มันออกอยู่ดีเลยครับ
ก็เดินเข้ามาไกลพอสมควรนะครับ นู้นไฟ อันนั้นรถเราจอดอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ เลาะป่าข้าวโพดมา เดินไปเรื่อยๆ ครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว สำหรับตัวนี้ก็เคยมดลูกออก คอมดลูกออกเมื่อ 3 วันก่อน เจ้าของยัดกลับเข้าเองนะครับ มาวันนี้มีอาการเบ่งอีก คุณพ่อก็เลยไม่สบายใจ อยากให้เฮาเข้ามาเบิ่งให้นะครับ ว่าตกลงเพิ่นเป็นอิหยังแท้นะครับ ถึงแล้ว
ยุบแล้วบ่พ่อ ฮะ ยุบแล้วบ่ มันยุบเข้าแล้วบ่
ครับ ดันเข้าเมื่อเช้านี่ครับ
ออกอีกบ่พ่อ บัดทีนี้
ไม่ออกครับ
โอ้ย เมื่อย <laughs> เดินไกล
แต่ว่ามันคุ้มเบ่ง ยังก็มันจะออกอะ นี่ว่าน้ำอะไรไม่รู้เนี่ย ออกเป็นยางเลย
เออ เฮ้ย อันนี้ถุงน้ำคร่ำมันแตกแล้วพ่อ
น่าจะแตก น่าจะแตกอยู่นี่นะครับเนี่ย
แตกโดนไปครับ
นี่แหละ ยังไม่นานอะไรครับ ถ้าแตกก็แตก
นี่เส้นรกนะครับ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ อันนี้เป็น ไม่ใช่เมือกนะ ดูจริงๆ ดูดีๆ เป็นเหมือนเส้นรกที่มันขาดออกมาก่อนนะครับ อันนี้น่าจะคลอดเย็นนี้แหละ ถ้ามันเป็นสีเหลืองๆ มันน่ะคือเมือกครับ แต่ว่าไอ้ขาวๆ เนี่ยบ่แม่นเมือก เป็นลักษณะรกละ นี่เดี๋ยวก็คลอดแล้วแหละ มันก็จะมีความเสี่ยงอยู่ประมาณ ปกติเด้พ่อ ประมาณ 6 ถึง 24 ชั่วโมง ว่าง่ายๆ ก็ประมาณมื้อหนึ่งแหละ หลังจากที่ลูกมันออก เฮาต้องเฝ้าระวังบ่ให้มันออกมาหลาย ถ้ามันออกมาก็ไล่มันลุก แล้วก็ยัดเข้า
อ๋อ มันนอนมันก็ไม่ออกนะครับ แต่ยัดเข้าไปแล้ว
ครับ ก็ถือว่ายังพอมีลุ้นอยู่ ว่ามันจะบ่ออก แต่ถ้าออกอะ เฮาต้องฟ้าวยัด อย่าให้มันออกมาหลาย อันนี้เตรียมซองเรียบร้อย
นี่มันก็คุมเบ่งอยู่ มันจะออกอยู่แล้วเลยครับ
มันจะออกแล้วเหรอพ่อนี่ มันเตรียมจะคลอดแล้ว
มันได้ไหมครับ ดึง
ต้องรอให้เขาเบ่งก่อน ต้องรอให้เห็นขา
มันเบ่งอยู่งั้นนะครับ
แต่ว่าผมบ่รู้ว่ามัน ไอ้เส้นขาวๆ นี่มันออกมานานหรือยังครับ
เพิ่งออกครับ
ออกเมื่อกี้นี่บ่
ครับ
เบ่งลูกเบ่ง
นี่ว่าน้ำอะไรไม่รู้เนี่ย ออกเป็นยางอยู่
เออ เฮ้ย อันนี้ถุงน้ำคร่ำมันแตกแล้วพ่อ นี่ อันนี้คือพฤติกรรมวัวจะคลอดนะครับ อันนี้คือถุงน้ำคร่ำแตก จริงๆ มันแตกก่อนหน้านี้แล้วล่ะ แล้วมันก็ทยอยออกมา ถ้าเราเห็นแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแชร์แล้วกัน ถ้าเราเห็นแบบเนี้ย สามารถรอได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือปลอดภัยครับ เนี่ย อันนี้คือพฤติกรรมวัวจะคลอดเนาะ เบิ่งไปนำกันนะครับ อันนี้พี่เพิ่นทักหาผมตั้งแต่มื้อเช้าละ เพิ่นว่างัวเพิ่นจะคลอด แต่จริงเมื่อเช้าอ่ะ คอมดลูกแกโผล่นะครับ มดลูกทะลัก มดลูกออก ก็ยัดกลับเข้าแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือกำลังจะคลอด ถุงน้ำคร่ำแตก แบบนี้เรารอได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าก็โทรแจ้งหมอเพิ่นนำนะครับ เผื่อมันฉุกเฉินจริงๆ แต่เนี้ยเราจะให้เพิ่นลองเบ่งเบิ่งก่อน
โน้นไม่แต่ก่อน
เขาเอิ้นวันที่ 10
ครับ วันที่ 10 ที่ผ่านมานะ
บางทีมันฮอร์โมนมันเริ่มทำงาน ไอ้ช่องคลอดช่องอะไรมันก็เปิด มันก็เลยมีโอกาสว่าเวลานอนแล้วมันเกิดแรงดัน มันก็โผล่ออกมา แต่อาจจะออกมาบ่หลายครับ แต่ว่าถ้าเฮาซอยเจ้าของได้ก็คือบ่ต้องให้มันออกมาหลาย เฮาพยายามลุกไล่มันลุก มันก็จะกลับเข้าที่ไปเอง หรือบางตัวถ้ามันบ่เข้าก็ล้าง ล้างแล้วก็พยายามดันเข้าแหละ แต่ว่ามันก็ต้องใส่ซอง ผมก็เลยให้ตีซองนี่แหละ เพราะว่า
ทำซองไม้
ย่านมื้อเนี่ย
ไม่เลื่อยไม้วันนี้
บางตัวมันบ่คลอดง่ายเด้ เพราะมันเลยไปเรื่อยๆ เฮาต้องซอยมันไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะครับ ก็เลยต้องให้เฮ็ดซองไว้ ทำซะสวยเลย <laughs> จริง จริงๆ เศษไม้ท่อนไม้อะก็ทำได้ครับ อันนี้ไม้เลื่อย ไม้เลื่อยอย่างดี
ไม้อะไรนี่เดี๋ยวเอามาแคบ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  ครับ ใส่เลย
จะให้น้องเขาเบ่งต่อ งานเข้าแล้วนะครับ หลังจากที่รออยู่ประมาณ 30 นาทีนะครับ น้องก็พยายามเบ่ง แต่ว่าไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับ แต่ผมสังเกตเห็นว่าเส้นรกที่มันออกมาเนี่ย มันเหมือนมีสายสะดือออกมาด้วย ก็เลยเดี๋ยวกลับขึ้นไปเอาเครื่องมือเรามานะครับ เพราะว่าหลังจากที่ถุงน้ำคร่ำแตกแล้วนะครับ แม่งัวจะเริ่มเบ่งประมาณ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงเนี่ย สิ่งที่เราควรจะเห็นนะครับ ก็คือขาหน้า ไม่งั้นก็จะเป็นจมูกนะครับ ของลูกงัว แต่ถ้าเป็นสายรกออกมาก่อนเนี่ย บ่งบอกได้เลยนะครับว่าลูกวัวคลอดผิดท่านะครับ อาจจะตะแคงข้างออก อาจจะตีลังกาออกมานะครับ เท่าที่ผมเคยเจอ เคสแบบนี้อันตรายมากๆ นะครับ เพราะว่าสายสะดือมีโอกาสขาดสูง หรือไม่งั้นก็สายสะดือจะถูกกดทับ ลูกวัวจะขาดออกซิเจน ถ้าสายสะดือขาด ปอดของลูกงัวจะเริ่มทำงาน เฮ็ดให้ลูกงัวหายใจ จะทำให้ลูกวัวสำลักน้ำคร่ำนะครับ แบบนี้เราต้องรีบทำคลอด รีบเอาลูกวัวออกมาเลยนะครับ อันนี้หลังจากที่ผมเอาเครื่องมือลงมาแล้วก็ น้องก็เบ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มีถุงน้ำคร่ำออกมาอีก แต่ว่าก็ยังไร้วี่แววของลูกวัวนะครับ สุดท้ายก็ต้องเอาเข้าซองนะครับ เพื่อตรวจเช็คว่าลูกวัวคลอดผิดท่าจริงหรือเปล่านะครับ น้องสิเป็นคือจั่งเฮาสันนิษฐานไว้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลังจากที่ถุงน้ำคร่ำถุงนั้นแตกไปแล้ว น้องก็อยู่สบาย ไม่ยอมเบ่ง ไม่ยอมทำอะไรเลยนะครับ อาจจะไม่มีภาพตอนเอาเข้าซอง แล้วก็ตอนที่ผมล้วงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างทุลักทุเลกว่าจะกลับท่าให้น้องได้ กว่าจะจัดการน้องได้นะครับ ต้องบอกว่าผมใช้เวลาจัดท่าอยู่เป็นชั่วโมง ถือว่านานสุดในรอบปีเลยนะครับตัวนี้ และหลายคนก็จะสงสัยแม่นบ่ครับว่าน้องคลอดผิดท่าจริงๆหรือเปล่านะครับ สำหรับเคสนี้น้องคลอดผิดท่านะครับ น้องเอาขาชี้ขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็คอพับกลับเข้าไปข้างหลังนะครับ นึกสภาพแม่วัวที่ยืนอยู่แล้ว ลูกวัวตีลังกาสวนแม่วัวขึ้นมา แล้วก็คอพับกลับเข้าไปในช่องท้องของแม่ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าแม่วัวเพิ่นพยายามเบ่งตั้งแต่แรกๆอะ บ่มีอิหยังออกมาเลยนะครับ แล้วสำคัญก็คือสายสะดือน้องขาดแบบขาดติดที่ท้องไม่มีเหลือยาวออกมาเลยนะครับ เพราะว่าวัวคลอดปกติเนี่ยจะมีสายสะดือแบบยาวห้อยออกมา เราจะได้ตัด แต่ตัวนี้ก็คือขาดแบบติดท้องไปเลยนะครับ เคสนี้นะครับ เคสช่วยคลอดเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสหนึ่งสำหรับผมที่ยาก แล้วก็เป็นเคสที่น่าศึกษามากๆนะครับ เพราะถ้าช้าเราอาจจะไม่ได้ลูกวัวตัวนี้แล้ว แล้วก็เคสเนี้ยจริงๆผมตั้งใจแค่จะเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าคุณพ่อแจ้งไปว่ามดลูกมันออกเฉยๆ มันไม่ได้จะคลอด แล้วพอเรามาเห็นน้ำคร่ำนะครับ ลักษณะของน้ำคร่ำคือเหม็นคาวแล้วก็สกปรกนะครับ มีหนองด้วย เจ้าของวัวนี่ก็ยิ่งใจหายเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าแกเข้าใจว่า 4 วันที่แล้วที่มันกระวนกระวายแล้วมีมดลูกออกมาเนี่ย แกเข้าใจว่าถุงน้ำคร่ำมันอาจจะแตกตั้งแต่วันนั้นแล้ว คุณพ่อเจ้าของวัวแกก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่าลูกวัวจะยังอยู่กับแกอยู่หรือเปล่า แต่พอเรามาตรวจก่อนที่จะทำคลอดก็บอกแกแล้วล่ะว่าลูกวัวมันยังอยู่อยู่ มาลุ้นกันว่าเราจะทำคลอดได้ดีแค่ไหนนะครับ ถึงขั้นที่ต้องผ่าหรือเปล่า แต่สุดท้ายท้ายสุดทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ อาจจะเป็นที่ดวงของคุณพ่อด้วยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยวันเนี้ยผมต้องมีเคสไปที่อีกอำเภอหนึ่ง แต่พอดีถูกยกเลิกเลื่อนเคส ก็เลยได้มีโอกาสแวะเข้ามาดูวัวให้พ่อแกนะครับ แล้วเรามาดูประเด็นต้นเรื่องนะครับ ที่ทำให้ทำไมวัวตัวนี้มันถึงคลอดยากนะครับ หลักๆเลยก็คือตัวเนี้ยลูกวัวตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่ตัวอ้วนมาก น้ำหนักถ้าประมาณการคร่าวๆน่าจะประมาณ 40 ต้นๆเลยนะครับ ถือว่าใหญ่มาก เป็นลูกของพ่อจงอางไฟ CT 31/1 นะครับ ตัวนี้ให้ลูกเบิร์ธเวท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 4.1 ก็คือน้ำหนักมากกว่าค่าเฉลี่ยของบราหมัน 4.1 กิโลกรัม เขาจะเป็นพ่อที่ให้ลูก แรกคลอดค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ แต่วิธีการจัดการเราก็พอจะมีวิธีแก้นะครับ ก็คือบีบเฟรมลดอาหารในช่วงใกล้คลอด 2 เดือนนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกเขาอ้วนตั้งแต่ในท้อง อย่างตัวเนี้ยจะสังเกตได้ว่าลูกเขาตัวใหญ่ไม่พอเขาอ้วนด้วยนะครับ ติดหัวติดคอ พอลูกอ้วน ลูกตัวใหญ่เกิน การจะกลับท่าก่อนที่จะคลอดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ากลับท่าไม่ได้ แล้วพอถึงเวลาจะคลอดจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าคลอดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งนะครับ จริงๆมันก็มีหลายปัจจัยนะครับ แต่ปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องของขนาดแรกคลอดน้ำหนักแรกคลอดของลูกนี่แหละ แต่ถ้าคลอดมาแบบนี้เจ้าของวัวก็ยิ้มนะครับ เพราะทุกคนก็ชอบลูกวัวตัวใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะครับ ตัวเนี้ยที่เห็นตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยหลายๆคนก็จะบอกว่าโอ้ยลูกวัวตัวใหญ่ต้องเป็นตัวผู้แน่เลยนะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับ แกก็คือแบบโอ้โหดีใจมากจากที่ว่าจะเสียวัวไปจะเสียลูกวัว คิดว่าไม่ได้แล้ว กลับกลายเป็นว่าได้ลูกวัวตัวใหญ่สวยด้วย แล้วก็ได้ตัวเมียด้วยอีกต่างหากนะครับ เนี่ยลองเทียบกับคนแล้วเราจะเห็นขนาดของลูกวัวชัดเจนมากๆนะครับ ว่ามันใหญ่จริงๆ หลังจากที่ดึงออกมาช่วยน้องออกมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือการเคลียร์ น้ำคร่ำที่อาจจะติดค้างอยู่ในระบบทางเดินหายใจนะครับ ที่น้องอาจจะสำลักเข้าไปตอนที่อยู่ในครรภ์นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนาน เราก็จะจับเอาขาน้องอ่ะขึ้นข้างบนแล้วก็ให้หัวเนี่ยดิ่งลงข้างล่าง เพื่อให้น้ำคร่ำที่อาจจะอุดตันอยู่ตามระบบทางเดินหายใจน้องไหลย้อนออกมานะครับ ถ้าตัวใหญ่แบบนี้ผมก็จะพาดไว้ที่ไม้ที่เห็นไหมครับ ไม้อยู่ตรงซองบังคับที่มัน ยื่นออกมา ก็จะเอาตัวน้องพาดแล้วก็ให้ ของเหลวในปากไหลออกนะครับ จากนั้นเราก็ทำเหมือนทำคลอดปกติเลยครับ เอาผ้าเอาอะไรมาเช็ดให้น้องแห้งระดับหนึ่ง แล้วก็ปล่อยแม่เขาออกมาเลียเนาะ ให้เขาได้เฮ็ดหน้าที่ของเขาตามธรรมชาติบ้างนะครับ สำหรับเคสนี้ที่เราต้องล้วงเข้าไปนะครับ เพื่อเอาลูกวัวออกมาเนี่ย ผมก็จะให้ยาแม่งัวด้วยนะครับ ให้ยาแก้ปวดลดไข้ ยาปฏิชีวนะนะครับ ป้องกันการติดเชื้อนะครับ ในระบบสืบพันธุ์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาแชร์มาตอนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปแล้วเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ เป็นกำลังใจให้เฮามิตรฟาร์มหนองบัวลำภูโดยการกดถูกใจกดติดตามนะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อสินค้าผ่านทางโชว์เคสของเราก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเฮาในทางหนึ่งคือกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ช่วยคลอด แขน ครับใช้เวลาเคสนี้ก็ประมาณ 3 ชั่วโมง ครึ่ง มาตั้งแต่ 6 โมงนะครับ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง เพิ่งจะเสร็จแต่ก็ ประสบความสำเร็จ ไปได้ด้วยดีนะครับ เคสนี้